เสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ของชาวราศีเมษนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์ปราบ วฤตาสูรนะครับพลังงานของเสน่ห์ตัวคุณเนี่ยมาจากความเก่งนะมาจากตัวตรงตัวคุณที่มีความเก่งมีความกล้ามีความสามารถนะในเรื่องของการทำงานการให้เวลากับความรักนะการต่อสู้การจัดการบริหารเวลาเก่งนะใครที่อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยคุณดูมีออร่านะคุณดูมีความเก่งคุณดูมีความสามารถแบ่งเวลาให้ความรักแบ่งเวลาให้เพื่อนๆแบ่งเวลาทุกๆอย่างได้แบบลงตัวแล้วเนี่ยเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ของชาวราศีเมษนะครับคือความเก่งกล้าสามารถนะครับ
ความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2568
ก่อนรับชมคลิปการดูดวงคลิปนี้ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นการดูดวงแบบภาพรวมเพื่อได้แนวทางและการสร้างพลังใจหากหนทางแก้ไขปัญหาขอให้รับฟังรับชมด้วยความบันเทิงใจนะครับ ราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับมาดูในเรื่องของสภาวะพลังใจนะจุดเด่นตัวตนนะครับตำแหน่งแรกเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นพยาครุฑนะครับในเรื่องจุดเด่นตัวตนไพ่คือในเรื่องของการที่คุณมีความเก่งในการจัดการปัญหาการวางแผนการมองการไกลนะการวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการทำทุกๆอย่างอย่างเป็นระบบมีแบบแผนนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของ แรงปรารถนานะตำแหน่งแรงปรารถนาเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นอารยณีนะครับในเรื่องของความต้องการที่จะ ปลีกตัวนะครับออกจากสังคมนะไปพักผ่อนนะให้เกิดความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะพักผ่อนจากความเครียดพักผ่อนจากความทุกข์นะเพื่อที่จะให้ทุกๆอย่างเนี่ยมี เป็นได้ดั่งใจมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมามาดูตำแหน่งคนรอบข้าง ไพ่ขึ้นเป็นนิรันดร์บรรพตนะครับคนรอบข้างค่อนข้างดีนะไพ่ขึ้นสังคมมีแต่คนที่จะมาช่วยเหลือมีแต่คนชวนร่วมธุรกิจนะในเรื่องการให้ความรู้ชวนกันลงทุนชวนกันหาเงินนะเป็นเรื่องของการที่ มีแต่คนให้โอกาสกับตัวคุณในห้วงช่วงนี้นะครับมาดูซิว่าตำแหน่งในเรื่องของวาสนาเป็นอย่างไร ตำแหน่งวาสนาไพ่ขึ้นเป็นพญายมนะครับพลังงานของกฎแห่งกรรมนะโชคที่จะมากับการทำคุณงามความดีนะมันเป็นเรื่องของพลังงานถ้าหากคุณทำคุณงามความดีคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยเรื่องของโอกาสเรื่องของโชคก็จะ เข้ามาหาตัวคุณนะครับ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับคนโสดอดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็น The Hangman นะครับไพ่ขึ้นเป็น ความสำเร็จนะในเรื่องของอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นเรื่องของความกังวลใจนะมันมีความแบบอยากจะทำทุกๆสิ่งให้มันดีขึ้นในเรื่องของความรักแต่ไพ่ขึ้นมาเป็นลูกกงเลยนะคือก็ยังไม่รู้จะยังไงดีพยายามที่ทำยังไงพยายามทำให้จิตใจดีขึ้นนะพยายามที่จะ มองโลกในแง่ดีพยายามที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่คิดที่วางแผนนะแต่ถึงแม้ว่าในอดีตมันยังทำอะไรมากไม่ได้เยอะก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากเกินไปนะครับมาดูปัจจุบันดีกว่า ปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นตกหลุมรักก็เริ่มดีขึ้นนะแต่ก็อยู่ที่ใจมากกว่าจะปล่อยวางเรื่องอดีตได้มากน้อยแค่ไหนนะในเรื่องสิ่งต่างๆที่หากอยากจะมีรักดีๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปคาดหวังกับอะไรเยอะมากจนเกินไปนะเพียงแค่เน้นในเรื่องของความรู้สึกมากกว่าอะไรที่เข้ามาในเรื่องความรักก็ จริงใจจริงจังทำให้เต็มที่นะถ้าคิดลบคิดเยอะเกินไปมันก็ยิ่งทำให้มันปิดกั้นความรักนะครับก็ต้องระวังเหมือนกันนะ มาดูเรื่องของอนาคตเป็นอย่างไร อนาคตไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยขึ้นเป็นความกล้านะครับ เริ่มเปิดใจได้มากขึ้นมากกว่าจาก อดีตแล้วก็ปัจจุบันเยอะเลยนะไพ่คือว่ามันเริ่มที่จะรู้จักใจตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าคุณชอบความรักแบบไหนนะแบบใดที่สิ่งที่คุณเนี่ย ชอบจริงๆนะมันทำให้จิตใจเนี่ยมีความใกล้จะรักมากยิ่งขึ้นนั้นสิ่งสำคัญคือปัจจุบันนี่แหละที่จะต้องวางใจให้ดีวางใจให้เป็นนะครับจะได้เมื่อเจอความรักก็จะเต็มที่กับความรักได้ด้วยนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าชะตาไพ่ขึ้น7ดาบไพ่ขึ้นเป็นนางฟ้านะครับในเรื่อง7ดาบเนี่ยค่อนข้าง มีความแบบกังวลใจเยอะนะมีความทุกข์ใจนะมีความ รู้สึกแบบ จะเป็นไงดีต่อกับความรักดีแต่ก็พยายามให้อภัยนะหรือไพ่ขึ้นนางฟ้าก็ให้อภัยได้แหละแต่ก็มันมีหลายๆเรื่องที่มันต้องเคลียร์ต้องพูดต้องคุยนะต้องกล้าพูดเลยนะบางสิ่งบางอย่างมันเป็นความไม่สบายใจของตัวคุณซะส่วนใหญ่นะดูซิว่าแล้วคู่เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Devil นะครับ ไพ่ขึ้นเปิดใจ คือมันเป็นในลักษณะที่ คุณเองเนี่ย ต้องคุยกับคู่เยอะๆนะครับแล้วก็เขาก็มีความไม่สบายใจของเขาเหมือนกันนะ เรื่องที่มันเป็นทางความรู้สึกเนี่ยหลายสิ่งอย่างมัน ไม่สามารถพูดตรงๆได้มันก็มีความกลัวนะมีความกังวลนะครับมี กลัวว่าความสัมพันธ์จะ ไม่ดีกลัวว่าความสัมพันธ์มันจะ ไม่พอใจมันเป็นการทลายความสัมพันธ์หรือเปล่านะมันมีความแบบห่วงแหนอาทรเหมือนกันกับการที่หากเขาคุยอะไรบางอย่างคุณแล้วคุณยอมรับไม่ได้จะทำยังไงเนี่ยเขามีความกลัวตรงนี้แล้วเนี่ยหากคุณยอมรับและเปิดใจนะเขาอยากให้คุณเปิดใจในการคุยกับ ถึงสิ่งที่มัน เป็นการแก้ไขนะเป็นการบริหารจัดการนะเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณอาจจะไม่พอใจในสิ่งที่มันเป็นอารมณ์มันเป็นความรู้สึกของเขานะทุกๆอย่างเนี่ยคือถ้าหากมันได้คุยอ่ะมันคือจบจริงมันคือจบเลยแต่ว่า มันเป็นความกลัวกังวลมากกว่าแต่สิ่งที่สำคัญคือหันหน้าคุยกันก็จบแล้ว มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระอังคารนะครับในเรื่องของการงานต้องลุยหน่อยนะต้องสู้หน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการไม่ยอมแพ้นะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะพระอังคารเป็นเทพแห่งนักรบนะต่อสู้เอาชนะได้แต่ก็ต้อง ใช้ความอดทนนะใช้ความเพียรใช้ความพยายามนะครับไพ่ขึ้นตรงๆตัวคุณเนี่ยขึ้นเป็นพญาครุฑด้วยนะครับในเรื่องของความรู้ความสามารถมีความเก่งกาจอยู่แล้วนะการวางแผนการจัดการปัญหานะยิ่งทำให้คุณเนี่ยได้รับโอกาสนะเรื่องของความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยที่สังคมเนี่ยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของคนรอบข้างเนี่ย มีคนชักชวนนะมีคนแนะนำนะเรื่องของโอกาสต่างๆทำให้คุณเนี่ยพอโอกาสมันเข้ามาจากผู้คนจากคนที่คุณรู้จักเนี่ยดึงดูดนะดึงไป <laughs> ดึงไปให้คุณเนี่ยรับงานมากขึ้นโอกาสก็เข้ามาแต่ที่มันสิ่งที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่แค่ว่า ดึงไปปุ๊บคุณได้ไปทำงานเลยแต่ก็ต้องมาจากความเพียรความพยายามด้วยมาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเนี่ย ที่ต้องสร้างที่ต้องจัดการที่ต้องทำโดยปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ มาดูเรื่องของคนที่เป็นพนักงานราชการนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์นะครับค่อนข้างร้อนแรงนะต้องใช้ใจเนี่ยที่จะต้องมุ่งมั่นนะ ต่อสู้ทำให้เกิดความสำเร็จนะคือไพ่พระอาทิตย์เนี่ยบ่งบอกเกี่ยวกับราชการด้วยนะบ่งบอกถึง เป็นแสงสว่างโอกาสในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานก็เริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นนะสิ่งต่างๆที่คุณหวังอยากจะได้นะมันก็มีโอกาสมากขึ้นแต่ก็อยู่ที่อะไรเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตัวคุณต้องวางแผนดีเนี่ยไปขึ้นพยาคุณเนี่ยคือการต้องวางแผนต้องจัดการแล้วต้องทำโดยทันทีนะอย่าละเลยแล้วก็อย่าหยุดที่จะทำจะทำให้ โอกาสต่างๆที่คุณวางแผนเนี่ยมันก็คว้ามาได้แต่ก็ยังดีนะในเรื่องของสังคมคนรอบข้างในเรื่องของสถานที่ทำงานนะบรรยากาศที่ทำงานต่างๆในห้องตรงนี้มันก็ยังไม่ได้แย่นะมีการสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่นะครับแต่ก็ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำเองด้วยนะไม่ใช่ว่าจะรอหวังพึ่งคนอื่นอย่างเดียวนะมันต้องมาจากการทำตัวคุณที่ต้องชัดเจนต้องทำให้เต็มที่ด้วยนะถ้าคุณไม่ทำไปเลยเนี่ยคนรอบข้างก็ไม่อยากเข้าใกล้เหมือนกันนะก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะพลังงานโอกาสต่างๆเนี่ยมาพร้อมกับใจที่เข้มแข็งนะมาพร้อมกับการที่คุณไขว่คว้านะและไพ่บ่งบอกถึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะให้คุณไปไหว้เสริมนะในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะเพื่อจะหนุนธุรกิจของคุณเนี่ยให้มีความสมบัติความปังมากขึ้นนะคุณสามารถไปไหว้ที่วัดจุฬามณีที่จังหวัดสมุทรสงครามได้ด้วยเช่นกันนะให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองนะรวมไปถึงไพ่บ่งบอกเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือนะเพราะว่าในเรื่องของไพ่เนี่ยคนรอบข้างเนี่ยสังคมคนรอบข้างให้การสนับสนุนช่วยเหลือให้ความรู้นะให้โอกาสนะรวมไปถึงเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยถ้าขึ้นในเรื่องท้าวเวสสุวรรณที่คือผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาหนุนนำช่วยเหลือให้คุณเนี่ย สามารถไปลงทุนตรงนั้นได้สามารถ ไปต่อยอดเรื่องของธุรกิจได้มากยิ่งขึ้นนะมีคนชักชวนไปลงทุนไปให้คุณได้รับความสำเร็จมากขึ้นจากสิ่งที่มีอยู่เดิมแล้วก็ได้มากยิ่งขึ้นนะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ การเงินไปขึ้นเป็นในเรื่องของกรรมเทพนะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นตามใจเหมือนกันนะถามว่าเงินเข้าไหมก็เงินเข้านั่นแหละแต่เงินออกก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้วจะหมดเงินไปกับเรื่องอะไรดูซิไพ่พักใจว่าอย่างไร หนึ่งไพ่ขึ้นเป็น ในเรื่องของจ่ายไปกับ การเที่ยวนะการ ไปกับเพื่อนนะไปท่องไปเที่ยวกับเพื่อนหรือไปกับคู่รักซื้อนู่นซื้อนี่หรือเปย์สาวเปย์ผู้ชายอะไรเงี้ยระวังให้ดีเหมือนกันนะมันจ่ายไปเรื่อยอ่ะมันแบบใจมันใหญ่อ่ะอยากให้นู่นอยากให้นี่อยากให้นั่นมาของมันต้องมีของมันต้องให้อะไรเงี้ยต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นไปกับประเทศตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไปนะครับระวังให้ดีเหมือนกันต่อมา2ไพ่ขึ้น สมาธิปฏิบัติธรรมนะ มันเป็นในเรื่องของ การที่คุณเองทำบุญนะ ทำบุญทำได้ดีด้วยแต่อย่าทำบุญหมดตัวนะระวังเหมือนกันนะโอ้ทุ่มเทนะจนตังค์ไม่เหลือสักบาทนะแบบเงินได้มา 30,000 ทำบุญ 29,000 อะไรเงี้ยระวังนะเหลือ1,000 เดียวกินข้าวไม่ไหวนะเอาเท่าที่เราไหวเอาเท่าที่เราพอเพราะ บุญไม่ได้เกิดจากจำนวนเงินบุญเกิดจากใจที่คุณสละออกไปมากกว่านะก็ต้องระวังให้ดีที่จะทำบุญแล้วมันได้บาปกับตัวเองนะครับ3นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเสียเงินไปกับเรื่องของเสียของผักนะไพ่ขึ้นเรื่องของเก่าๆที่คุณใช้นานๆมาแล้วอย่างเช่นนาฬิการถยนต์นะบ้านมีเรื่องมีรอยแตกร้าวหรือว่าของเสียของพังที่ใช้เป็นประจำนะมีเรื่องต้องซ่อมมีเรื่องต้องซื้อใหม่เนี่ยต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วยนะถ้าสำรองเงินได้ก็สำรองเอาไว้จะดีกว่านะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภมีไหมในช่วงนี้ โชคลาภไพ่ขึ้นเป็นห้วงเสน่หานะครับโชคลาภในห้วงนี้มากับเรื่องของศีลนะ มาเรื่องของการทำบุญ ในเรื่องของพลังงานของวาสนาเนี่ยนะพอมาเชื่อมโยงในเรื่องของโชคลาภเนี่ยคือมาพร้อมกับการทำคุณงามความดีเพราะไพ่ขึ้นเป็นพญายมนะแล้วเนี่ยหากคุณอยู่ในศีลในธรรมนะทำคุณงามความดีเนี่ยจะเสริมโชคนะให้มีโชคมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดึงดูดให้คุณถูกหวยนะรวยเบอร์มากขึ้นนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพนะไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคานะครับสุขภาพระวังเรื่องน้ำในร่างกายหรือการดื่มน้ำน้อยนะ หรือการระบบขับถ่ายการ ที่คุณ ขับปัสสาวะขัดติดขัดขัดหรือว่าขับปัสสาวะไม่ออกหรืออั้นปัสสาวะบ่อยๆเนี่ยต้องระวังเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นว่าระบบในร่างกายมันค่อนข้างรวนนะก็มีโอกาสที่หากคุณนอนน้อยหากคุณพักผ่อนไม่เพียงพอหักโหมร่างกายจนเกินไปนะก็ยิ่งต้องดูแลร่างกายให้ดีในปัจจุบันไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายก็จะทรุดหรือแย่ลงไปเรื่อยๆในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับมาดูตำแหน่งจุดอ่อนของคุณนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะครับ คือจุดอ่อนเนี่ยมาจากการตั้งเป้าหมายนะบางทีทำคิดอะไรทำไปเลยอ่ะไม่สนใจอะไรเลยนะไม่วางแผนเพราะว่ามันคือในเดือนเนี้ยนะคือไพ่ขึ้นเป็นพยาครุฑแล้วอ่ะเป็นเรื่องของการที่คุณจัดการแก้ไขปัญหาเก่งนะมีการวางแผนที่ดีนะคือในจุดอ่อนเนี่ยมันจึงบ่งบอกว่าให้คุณ วางแผนอย่างเป็น step นะแผน1แผน2แผน3แผน4ด้วยนะว่าลองคาดเดาดูซิว่า ถ้าหากเกิดสิ่งนี้จะทำยังไงนะคิดล่วงหน้าเอาไว้ก่อนมันจะได้เมื่อเกิดปัญหาเนี่ยจะได้ไม่เกิดการที่คุณ panic แก้ไขไม่ได้ปัญหาเกิดมาปุ๊บจะได้โอเควางแผนนี้ไว้แล้วปัญหาก็จะไม่เกิดหรือพอเกิดปัญหามันก็จะไม่เกิดสิ่งแย่ๆที่มันมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูตำแหน่งอุปสรรคซิเป็นอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของรอคอยนะครับอย่ารอคอยที่จะเดี๋ยวมันคงดีขึ้นเองแหละนะปล่อยๆไปนะไม่เป็นไรหรอกนะสิ่งที่ผิดพลาดไปเดี๋ยวคนนี้คนนั้นคนนี้ก็มาช่วยเองแหละเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นไปเองนะใช้ อะไรก็ไม่รู้นะให้มันทุกอย่างดีขึ้นแต่จริงๆแล้วเราทิ้งปัญหาไม่ได้เนอะมีอะไรต้องแก้ไขโดยทันทีนะมีอะไรต้องจัดการโดยทันทีอย่าละเลยกับปัญหาอย่าหนีปัญหาไม่งั้นปัญหาก็จะมากขึ้นเพิ่มขึ้นเหมือนคุณพอกพูนปัญหาจากการละเลยนะครับก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะมาดูซิไพ่สิทธิกิริยาจะบอกว่าอย่างไรบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะแนวทาง2ข้อผ่านไพ่สิทธิกิริยานะครับ1ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศโอ้ดีมากนะขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะครับเพราะว่าเป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงการเริ่มต้นความสำเร็จนะครับรวมไปถึงให้คุณเนี่ยไปไหว้พระพิฆเนศนะครับที่แยกห้วยขวางนะครับให้ท่าน ให้พรประทานพรความสำเร็จนะความสมหวัง สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายสิ่งที่คุณวางแผนนะครับทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจได้ดีขึ้นนะ ในสิ่งที่คุณอยากจะให้สำเร็จก็จะได้สมดังปรารถนามากยิ่งขึ้นยิ่งเป้าหมายในปี 2568 นะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพิพากษาอยู่แล้วให้คุณเนี่ยกลับไปดูนะคือเป็นพลังงานที่หากคุณตั้งใจอะไรก็แล้วก็ตามเนี่ยให้มีความชัดเจนให้มีความตั้งมั่นนะพระพิฆเนศท่านช่วยเหลืออยู่แล้วนะตลอดทั้งปีได้เลยนะ มาดูซิต่อมาว่าอย่างไรบ้าง2ไพ่ขึ้นเซซิเอียนะครับพลังงานเซซิเอียเนี่ยบ่งบอกถึงความรุ่งโรจน์ความมั่งคั่งความร่ำรวยนะให้คุณไปไหว้ เทพเจ้าเสถียรนะที่วัดมังกรนะครับให้ท่าน ปกปักรักษานะคุณไปขอเงินก็ได้เงินขอทองก็ได้ของนะขอความสำเร็จเรื่องงานก็ได้งานขอเรื่องความรักก็ได้ความรักนะดังนั้นอยู่ที่ว่าตัวคุณจะปรารถนาสิ่งไหนก็จะสำเร็จสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกันนะไพ่ขึ้นค่อนข้างดีนะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการกระทำเพราะว่าในเรื่องของวาสนาของตัวคุณเนี่ยมาไพ่ขึ้นเป็นพญายมอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องของการทำคุณงามความดีหากคุณมีความดีในตัวนะให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาเทพเทวาก็รักคุณอยู่แล้วนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเนี่ยมาโอ้โหชัดเจนมากๆนะครับคิดดีทำดีพูดดีนะเชื่อมโยงมาก นะในเรื่องของการทำคุณงามความดีนะและความดีของตัวคุณเนี่ยจะสะท้อนย้อนกลับสิ่งดีเนี่ยกลับมาหาตัวคุณเทพเทวาก็มาหนุนนำช่วยเหลือนะขอพรอะไรมันก็ปังก็สำเร็จได้ไวนะได้ไวจากการทำคุณความดีนี่แหละรวมไปถึงให้คุณเนี่ยขอพรนะกับพระอรหันต์ในบ้านนะไปล้างเท้าพ่อแม่ก็ได้ไปกราบท่านไปขอพรท่านนะอยากให้ มีความสำเร็จมีความปังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามให้พ่อแม่นี่แหละให้พรตัวคุณมีความสำเร็จผลได้ไวดั่งใจมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมวาสนานะครับ เป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลข6ไพ่ขึ้นเลข1นะครับเลข6เสริมในเรื่องของความสุขความสมหวังเลข1เสริมเรื่องของความกล้านะความสามารถทำทุกสิ่งอย่างให้เกิดความสมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้คุณนำเลข6เลข1นะจะเป็นสิ่งที่ เสริมในเรื่องของพลังงานที่เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเป็นเรื่องของการทำคุณงามความดีนะเมื่อคุณทำคุณงามความดีแล้วคุณจะมีความสุขคุณจะมีความกล้าคุณจะมีความสามารถคุณจะทำทุกๆอย่าง ให้เกิดความสำเร็จนะเมื่อคุณนำเลข6เลข1เนี่ยทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจให้นะครับ